สวัสดีค่ะ หลายหลายคนเคยได้ยินคำว่ากำแพงไหมคะ กำแพงในสมัยก่อนนะคะ ในเมืองบาบิโลนเนี่ย เขามีไว้ใช้ป้องกันโจรและข้าศึกถูกไหมคะ ในสมัยก่อนเนี่ยเขาต้องใช้การที่เอาของมีมูลค่านะคะ มาหลอมเป็นกำแพงบ้าง หรือตัวอย่างเช่นกำแพงเมืองจีนค่ะ ต้องใช้ทรัพยากรมนุษย์ ใช้เงินมหาศาลในการสร้างกำแพงเมืองจีนถูกไหมคะ แต่กลับกันในปัจจุบันค่ะ มนุษย์คนเรานะคะ ทุกคนควรมีกำแพงที่ไว้ป้องกันส่วนตัวค่ะ ป้องกันจากอะไร กำแพงที่ไว้ป้องกันจากโรคร้ายค่ะ โรคร้าย โรคมะเร็ง โรคหัวใจ อุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นกับเราตอนไหนก็ได้ อย่างข่าวที่เห็นเห็นไหมคะ อยู่ดีๆเดินบันไดเลื่อน ก็เกิดอุบัติเหตุ หนีบเอาขาข้างหนึ่งของพี่ผู้หญิงไป เราตอบไม่ได้เลยนะคะ เพราะอุบัติเหตุว่าจะเกิดขึ้นตอนไหนเช่นกัน เช่นเดียวกันกับหลอดเลือดสมองค่ะ หลอดเลือดสมองมีทั้งแตกและตีบได้เช่นกัน เราทุกคนมีค่าความสามารถของตัวเองนะคะ และเรามีโอกาสที่จะสร้างกำแพงให้เรามีความป้องกัน ขีดความสามารถของเรา คนเราแต่ละคนสามารถได้หาเงินได้มากกว่า หนึ่งล้าน ห้าล้าน สิบล้าน หรือเป็นร้อยล้านต่อคนนะคะ บางคนมีมูลค่าในการสร้างมูลค่าได้เป็นพันล้านต่อปี แต่มีสิ่งหนึ่งค่ะ ถ้าเราไม่มีกำแพง สิ่งนั้นจะพรากทุกอย่างที่จะเกิดขึ้นในอนาคตไป ก็คือโรคร้ายค่ะ ยิ่งเรามีขีดความสามารถในการสร้างรายได้มากเท่าไหร่ เราต้องยิ่งมีกำแพง กำแพงนั้นคือประกันค่ะ มุกอาจจะเป็นตัวแทนประกัน อ้าว มาคุยเรื่องประกัน แต่จริงๆ ด้วยความหวังดีค่ะ ประกันในปัจจุบันนั้นสำคัญมาก ยิ่งเรามีขีดความสามารถมากแค่ไหน เรายิ่งควรมีประกันแน่นๆ เพื่อที่จะรักษาขีดความสามารถนั้นไว้ หากวันหนึ่งเราเกิดเหตุไม่คาดฝัน เกี่ยวกับโรคร้ายขึ้นมา เกิดอุบัติเหตุ เกิดเป็นเจ้าชายนิทรา เกิดเป็นโรคมะเร็ง ค่าขีดความสามารถที่จะเกิดขึ้นในอนาคตก็ต้องสูญหายไปเช่นกัน โรคร้ายหรือความตายอาจจะไม่ได้พรากเราไปจากคนที่เรารักเท่านั้น แต่เขาพรากขีดความสามารถของเราไปด้วยเช่นกันค่ะ คือเงินและทรัพย์สินที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ความสามารถที่จะดูแลลูก ส่งเสียครอบครัวดูแลลูกส่งให้ลูกเรียนดีๆได้ในอนาคตก็ขาดหายไปนะคะ วันนี้ถ้าเรายิ่งมีขีดความสามารถในการหารายได้ในอนาคตมากเท่าไหร่ เรายิ่งควรมีประกันแน่นๆเลยนะคะ เพื่อรักษาค่าขีดความสามารถในในวันที่เราไม่อยู่หรือเจ็บป่วยนั่นเองค่ะ ขอบคุณค่ะ